เลยนะคะกับทางด้านคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาติค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.ไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋องค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องนุ้ยครับ
โอ้โหพี่อ๋องทำไมช่วงเย็นบวกมาเยอะขนาดนี้ล่ะคะ42จุด
ครับก็เป็น ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปรับตัวขึ้นต่อมันก็เลยเหมือนแบบดึง sentiment ให้ไปต่อนะครับหรือว่าในส่วนของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ปรับตัวขึ้น200จุดหลักๆก็คือเรื่อง
ค่ะ
ที่ได้บอกไปในตอนเช้านะครับว่า ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยเองก็หวังถึง การใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะครับที่ ในบรรดาธนาคารกลางต่างๆเนี่ยจะใช้เพราะว่าในเดือนนี้ก็ มีการประชุมกันหลายธนาคารกลางเหมือนกันนะครับตลาดก็เก็งในส่วนของการลดดอกเบี้ยนะครับแม้ว่าประเด็นตัวการแพร่ระบาดของ ตัวโควิดเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้อง กำไรก็ขายบ้างนะเพราะว่าตลาดมันก็คืออาจจะเป็นแค่ rebound นะครับในภาพรวมก็ยังมีโอกาสจะปรับตัวลงได้ต่อนะครับตอนนี้มี3
rebound ค่ะ
1382 1386นะครับตอนนี้ก็ ใกล้มาถึงละเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
play safe ก็อาจจะเล่นจบในวันนะครับทั้งตั้ว
โอ
Set 50 Future หรือว่าใครที่ซื้อไป แล้วในช่วงเช้านะครับก็แบ่ง ทำกำไรบ้างเพราะว่าต้านถัดไปมันก็ถือว่าเป็นต้านสำคัญเหมือนกัน1382 1386นะครับอาจจะต้องโดน
ค่ะ
เทคลงมาก่อนนะครับสำหรับในส่วนของตัวเซ็ตนะฮะ กรอบล่างเนี่ยนะครับจะมีที่ 1350 1360นะครับถ้าลงมาเดี๋ยวค่อยดูใหม่ว่าแนวดังกล่าวรับอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ารับอยู่เนี่ยก็อาจจะไปแถวประมาณ 1,400 จุดนะครับที่มีโอกาสจะขึ้นกลับมา
ค่ะ
ทดสอบได้นะครับหลักก็เป็นประเด็นที่บอกนะครับหนุนภาพการฟื้นตัวซึ่งก็ดูแล้ววันนี้สถาบันก็น่าจะซื้อกลับแหละเป็นส่วนใหญ่จะที่ปล่อยหุ้นมา
ค่ะ
สักระยะละสำหรับการขายพับพอร์ตลงมานะครับรวมถึงราคาน้ำมันมันก็ มีปัจจัยหนุนด้วยนะครับจากเรื่องตัวประชุม โอเปกนะครับในวันที่ 5 วันที่ 6 มีนาคมที่คาดว่าจะมีการ
ค่ะ
cut supply นะครับหรือว่าลดกำลังการผลิตก็อาจจะมากกว่าคาดด้วยซ้ำไปนะครับคือแต่เดิมเนี่ยคาดประมาณ 5-6 แสนบาร์เรลต่อวันที่จะ cut supply ออกไปนะครับแต่ตอนนี้ประมาณเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนตัว
ค่ะ
ราคาน้ำมันนะครับหรือว่าในส่วนของตัวกลุ่มพลังงานให้ หนุนเซ็ตขึ้นนะครับแต่ก็แต่คือก็แบ่งขายไปบ้างนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ตัวหุ้นนะครับ ตัวหุ้นที่แนะนำไปตอนเช้าตัว
GPSC
GPSC นะครับก็ ตัวนี้ลงมาเยอะนะครับลงมาเยอะก็ดูที่ประมาณ แถวๆบริเวณมีแนวต้านแรกก่อนนะที่ประมาณ68บาทนะครับ68บาท ตอนนี้อยู่ที่ 64.5 นะครับก็เริ่มฟื้นมาละนะครับ
64
มี 68.5 แล้วก็ถัดไปเนี่ยประมาณ 73.4 นะครับอันนี้2แนวตัว
73 74
ครับกรอบล่างเนี่ยกรอบล่างอัพขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 61.75 นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ย
61.75
ก็ไปรอขายตามแนวนะครับหรือใครซื้อไปแล้วในช่วงเช้าก็อาจจะเริ่มแบ่งขายเทคไปบ้างนะครับอีกส่วนก็ถือลุ้นต่อสำหรับใน
ค่ะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวแนวต้านถัดไปที่บอกนะฮะอันนี้ก็คือหุ้นที่
ค่ะ
ลงมา มันน่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวกลับได้นะครับส่วนด้านSET
ลงมาเยอะอืม ค่ะ
50 Future ถ้าได้ลองไปตอนเช้านะครับก็ ปิดตอนนี้เป็นจุดปิดทำกำไรนะเหมือนกันไม่ถือข้ามวันไม่ถือข้ามวันนะครับก็ปิดแถวเนี้ยเป็นแนวต้านแหละ
ปิด ค่ะ ปิด 928
9 928 929 930นะครับแถวเนี้ยหรือว่า
ค่ะ
ไปถึงประมาณสัก932แต่ว่า ก็ควรจะจบในวันนะเพราะว่าตลาดมันก็ยังต้องบอกว่ามันก็ยังคงมีความผันผวนอยู่นะครับจะเปิดใหม่ก็เดี๋ยว
ค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอันนี้เล่นเป็น แนะนำเล่นเป็นวันต่อวันจะดีกว่านะฮะเพราะตลาดยังผันผวนอยู่อันนี้ก็โอเคนะครับใครมีลองก็ปิดทำกำไรนะฮะส่วนด้านของตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
รา
ทอง
คาทองนะครับราคาทองเนี่ย ภาพเนี่ยเหมือนยัง เคลื่อนไหวในกรอบอยู่นะครับยัง รอเลิกทางอยู่ซึ่งอาจจะไปลุ้นในช่วง night trade นะครับภาคกลางคืนมันจะมีด้านบนเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าทะลุ1603ได้นะครับจะเป็นจุดในการ
ค่ะ
follow long แล้วก็ย้อนกลับมาต่ำกว่า1593 cut loss นะครับไปปิดด้านบนก็คือที่บริเวณ1616แล้วก็
ค่ะ 1616 ค่ะ
1636นะฮะ อันนี้คือฝั่ง long นะฮะแต่ถ้ามันดันเลิกทางว่าย้อนกลับมาปรับตัวลงนะครับก็จะมีที่
ค่ะ
บริเวณเป็นจุด follow short นะก็คือประมาณ1583นะครับต่ำกว่า
1583นะ
ครับต่ำกว่าเป็น follow short แล้วก็ย้อนกลับมาต่ำกว่า1593นะครับใช้เป็นจุด cut loss ด้านล่างเนี่ย จะมีนะครับสำหรับตัว แนวรับถัดไปนะครับอยู่ที่ประมาณ แถว มันจะมีประมาณ157 1572ก่อนแล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1552นะครับคือทองเนี่ยตีความได้2แบบคือถ้าเกิดว่า
1572
มันเป็นภาวะ risk on คือเงินเข้าตลาดหุ้นทองจะโดนเทคนะฮะแต่ถ้าตีความว่าโอเคธนาคารกลางจะใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินลดดอกเบี้ยต่อ
ค่ะ
มันก็ขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นมันก็เลย อ
อืม
อกอย่างกักๆอยู่ว่าจะไปทางไหนดีก็
กักกัก ค่ะ
เชื่อว่าตอนค่ำน่าจะเริ่มรู้ละนะครับเพราะว่าที่บอกคือประเด็นเนี่ยมันทำให้ทองมันทั้งขึ้นได้หรือว่าลงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ
ค่ะ
รอในส่วนของการเลือกทางก่อนนะครับสำหรับตัวทองคำครับ
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้ดึกๆพี่อ่องลุกขึ้นมาดูทองบ้างไหมคะ
ก็ถ้าลูกตื่นก็อาจจะดูบ้างครับผม
อ๋อ
อาจจะดูแต่ว่าโห
ค่ะ
ตี 3นี่คงไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> ไม่ไหวเนาะ
ครับต้องตื่นเช้าด้วยครับ
ค่ะอ๋อก็เดี๋ยวตามตอนเช้าเอาแล้วกันเนาะพี่อ๋องเนาะ
ครับ ครับแต่บอกแนวตามที่บอกแล้วกันน่าใช้ได้ในช่วง
ค่ะ ช่วง
เทรดภาคกลางคืนนะเพราะว่าถ้ามันไปื
อ ม
กรอบใดกรอบหนึ่งทิศทางมันจะชัดขึ้นเลยครับครับผม
ค่ะ ได้ ได้ค่ะพี่อ๋องค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.ไทยพาณิชย์นะคะวันนี้ก็ได้มองกรอบเซตนะคะก็ให้ไว้ที่1382ถึง1386นะคะส่วนกรอบล่างให้ไว้ที่1350ถึง1360นั่นเองค่ะแล้วก็ให้เล่นจบในวันด้วยนะในส่วนของตัว TFEX นะคะส่วนหุ้นของ GPSC ก็ให้ดูไว้ราคาที่68บาทนะคะกรอบล่างมองไว้ที่ 61.75 ค่ะก็มองไว้แนวต้านที่ 73 ถึง 74 บาทนั่นเองนะคะนี่คือในส่วนของหุ้น